เอ๊ะใครโทรมานะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณสมศรีใช่ไหมคะ ดิฉันติดต่อมาจากสภ.เมืองยะลาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าคะ
บัญชีของคุณยายค่ะ เข้าข่ายการฟอกเงินนะคะ
เดี๋ยวนี้คอลเซ็นเตอร์เยอะยายไม่เชื่อว่าจะเป็นคุณตำรวจอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวดิฉันจะ add ไลน์คุณยายไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ เพื่อความสบายใจดิฉันจะให้ทางสารวัตรติดต่อไปนะคะ
เอ๊ะคุณตำรวจโทรมาแน่เลย
สวัสดีครับคุณยายสมศรี
สวัสดีค่ะ
ผมมาจากสภ.เมืองยะลานะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ผมมายืนยันว่าผมไม่ใช่ call center ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริงนะครับคุณยาย
อ๋อเชื่อแล้วค่ะเชื่อแล้วค่ะ
งั้นถ้าคุณยายเชื่อก็ทำตามขั้นตอนที่ผมส่งไปในไลน์นะครับว่าคุณยายต้องทำยังไงบ้างนะครับ
อ๋อได้ค่ะคุณตำรวจ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
แม่เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับแม่ครับ เห็นเดินวนอยู่ตั้งนานแล้ว
แม่โดนเขาหลอกอะลูกเขาบอกว่าให้แม่โอนไปเดี๋ยวเขาจะโอนกลับมาแต่ป่านนี้ยังไม่โอนมาเลย
จริงเหรอแม่ งั้นแม่คงโดนหลอกแล้วมั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปแจ้งความนะแม่
ได้ได้ แม่ไม่น่าโอนเงินให้เขาเลยลูก
ไม่เป็นไรนะแม่ เดี๋ยวผมพาไปแจ้งความเอง
โอเคไปไปไป
มาติดต่อเรื่องอะไรครับ พอดีคุณแม่โดนคอลเซ็นเตอร์หลอกครับ อ๋อ เดี๋ยวเชิญตามพี่ทางนี้เลยครับเชิญตามทางนี้เลยครับ
ทราบเรื่องมาแล้วนะครับ คุณยายโดนไปเท่าไหร่
แสนห้าค่ะ
แล้วขั้นตอนที่เขาให้ทำมีอะไรบ้างครับ
แรกๆเขาโทรมาแล้วก็บอกว่าจะให้คุยกับตำรวจว่าบัญ
ครับ เรามีแอปอย่างหนึ่งมาแนะนำให้คุณ คือแอป Google
แอปนี้สามารถระบุผู้โทรที่ไม่รู้จักได้ทันทีนะครับ อย่างที่สองการระบุประวัติการโทรได้ อัปเดตฐานข้อมูลอัตโนมัติ บล็อกการโทรสแปมอัตโนมัติ โดยที่มี call center ก็ชอบสแปมใช่ไหมล่ะครับ คุณยาย
ใช่ค่ะ
อ่า อย่างที่สุดท้ายตัวช่วยคัดกรอง เอส เอ็ม เอส
ค่ะ
อัจฉริยะ
ค่ะ
โอเค
แนะนำคุณยายให้ไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วเรื่องคืบหน้าเมื่อไหร่ผมจะติดต่อไปอีกทีนะครับ เชิญคุณยาย
ป้องกันการโดนหลอกจากมิจฉาชีพมีดังนี้ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ตั้งสติและไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว ห้ามให้ โอ ที พี และข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดในบัตรประชาชนบัญชี ห้ามให้ทุกอย่าง
สอง สอบถามผู้โทรชื่ออะไร มาจากไหน และต้องการอะไร
และข้อที่สามถึงคุณจะเชื่อและได้เปิดกล้องกับเขา อย่าไปเชื่ออะไรมากนะครับ ให้สังเกตตรงที่ปาก ถ้าเป็น เอ ไอ ปากอาจจะไม่ตรงกับพูดนะครับ ฝากไว้ให้คิด
การบันทึกหลักฐาน การบันทึกหลักฐานเป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้พี่ตำรวจดำเนินคดีไป ไปได้อย่างง่ายดาย